สวัสดีครับ ช่องไพวรรณ Channel ครับผม มื้อนี้อยู่วัดป่าช้าครับผม เข้ามาในวัดครับ ฮัลโหล ให้หลวงพ่อเขาจับหมาไปมัดไว้ครับ หมาหลายแฮงครับ เลิกงานครับ เพิ่งมาครับผม ย่างเลาะเบิ่งก่อนครับ มืดแฮง อยู่วัดป่าช้า มันก็เป็นศาลาใหญ่นะครับผม ฝั่งพู้นเป็นห้องน้ำครับ มืดตื้อๆ เอาจั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามช่องไพวรรณ Channel ด้วยครับ สวัสดีครับผม